มารีน่านะคะ ข้อที่หนึ่ง สามสิบห้า ลดเก้า ลดสี่ เซตศูนย์ตอบค่ะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป สี่สิบ ลดหก เพิ่มห้า เซตศูนย์ตอบค่ะ
สามเก้า
เซตศูนย์ก่อน ตอบเท่าไหร่คะสามเก้าถูกต้องค่ะ
เก้า
ข้อต่อไป ยี่สิบสอง เพิ่มสาม ลดแปด หุ้นส่วนของสามคืออะไรคะอ่าฮะถูกแล้ว แล้วก็ลดแปดค่ะ เซตศูนย์ ตอบค่ะ เซตศูนย์ก่อน ตอบเท่าไหร่คะ
เจ็ด
สิบเจ็ด ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป ยี่สิบสาม เพิ่มสอง ลดเจ็ด เซตศูนย์ ตอบค่ะ
เอ็ด
สิบแปด ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป สี่สิบเอ็ด ลดเจ็ด เพิ่มสอง เซตศูนย์ ตอบค่ะ
สามสิบหก
สามสิบหก ถูกต้องค่ะ เก่งมาก